ดีค่ะมื้อนี้มากินตำซั่วเด้อจ้าตำซั่วขนมจีนนะคะ ตำซั่วขนมจีนยามมื้อแลงวันหยุดปีใหม่เนาะผู้ใดไปเที่ยวทางใดแน่เนาะสวัสดีค่ะทุกคนเลย บ่ได้เดินทางไปไสนำหมู่เลยค่ะ ตำซั่วขนมจีนใส่ หมูยออุบล หมูยออุบล พี่น้อง บ่มีผักหยังค่ะบ่ได้ไปตลาดเนาะ มีผักบุ้งอยู่หน่อยนึง ในตู้เย็น กับผักแก้มก็มี อัน ผักกาด มาเด้อจ้ามากินตำซั่วนำกัน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ บ่เผ็ดปานใดค่ะมื้อนี้ จังว่าเนาะหยุดปีใหม่ตลาดก็ ตลาดก็ บ่ค่อยเปิด อืม แซ่บพี่น้อง ขาดเปรี้ยวไปหน่อยนึง แต่ก็นัวอยู่ เอาบักพริกออกก่อน <laughs> แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้อาจบ่ได้เว้าหลายพี่น้อง หิวข้าว นอนหัวแต่ตื่นค่ะ บ่ได้ไปเข้าดาวไสเด้อพี่น้อง ผู้ใดไปเข้าดาวไสแน่นอ เว้าสู่กันฟังได้เด้อจ้า ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่พี่น้อง กินไปกินมาละเผ็ดเนาะพริกแห้ง ใส่พริกแห้งตำเผ็ดอยู่ อืมแบตสิหมดพี่น้อง